สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูเทคนิคการติดคิ้วบัวบันไดนะครับ การติดคิ้วบัวบันไดก็จะเป็นการเพิ่มความสวยงามเพิ่มลูกเล่นไม่ให้บ้านของเราดูเรียบจนเกินไป แล้วก็จะทำให้บ้านของเรามีมิติมีสไตล์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแบบหรูหราเรียบง่ายหรือทันสมัย ก็สามารถที่จะเติมแต่งบรรยากาศให้บ้านของเราสวยงามมากยิ่งขึ้น ทีนี้เราก็จะไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งนะครับ เราก็จะนำบัวมาทำการตัด การตัดเราก็จะตัดอยู่ 2 ขนาดคือขนาดลูกตั้งกับลูกนอนของบันได ลูกตั้งเราก็จะตัดอยู่ที่ประมาณ 18 เซนสำหรับลูกนอนเราก็จะตัดอยู่ที่ประมาณ 25 เซนนะครับ เทคนิคการตัดบัวตัวนี้จะขึ้นอยู่กับเทคนิคของช่างแต่ละคนก็ว่าได้สำหรับเทคนิคของช่างเชื่อมตัวนี้ก็จะทำเป็นรางหรือว่าเป็นซองบังคับในการตัดบัว เวลาบัวเขาถึงจะขยับหรือว่าดิ้นไม่ได้ เวลาตัดชิ้นงานก็จะออกมาเท่ากันและก็เสมอกัน เมื่อเราทำการตัดเสร็จทีนี้เราก็จะทำการติดตั้ง การติดตั้งเราก็จะต้องทำการ mark โดยการนำบัวมาทำการตีเส้น ความกว้างของบัวก็อยู่ที่ประมาณ 10 เซนเราก็จะ mark ลูกตั้งตัวนี้ก็จะเป็นลูกนอนนะครับ เมื่อเราทำการ mark เสร็จลักษณะเส้นออกมาตามขั้นบันไดตัวนี้นะครับ สำหรับวิธีการติดตั้งนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นอยู่กับเทคนิคของช่างแต่ละคนก็ว่าได้ บางช่างก็อาจจะทำการติดทีละลูกทีละขั้นไล่ติดขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะนำชิ้นงานมาทำการประกบหรือว่าแต่งให้ลงตัว ถึงจะทำการติดกาวไล่ติดไปทีเดียวเลยก็ได้ ถ้าเป็นงานไม่เต็มร้อยนะครับ เราตัดมา 45 องศา เราก็สามารถที่จะทำการติดตั้งได้เลย แต่ถ้าเป็นงานเต็มร้อย แผลรอยต่อของชิ้นงานจะต้องให้ลงตัวหรือว่าต่อกันสนิทถึงจะทำการติดได้นะครับ ดังนั้นจำเป็นจะต้องมีการแต่งบัว เทคนิคการแต่งบัวของช่างก็อาจจะแตกต่างกันออกไป แต่สำหรับช่างเชื่อมของเราการแต่งบัว เมื่อนำชิ้นบัวมาทำการประกบแล้วก็แผลไม่ลงตัวลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะต้องมีการแต่งรอยต่อก่อน การแต่งของช่างเชื่อมตัวนี้ก็จะใช้กบในการเหลาชิ้นงานก่อน เมื่อแผลลงตัวต่อกันสนิทถึงจะทำการติดตั้งอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับการติดบัวในวันนี้เราก็จะใช้กาวพลังตะปูกับกาวร้อน2อย่างสำหรับปืนลมในการยิงช่วยยึดตัวนั้นเราก็จะไม่ใช้นะครับ เพราะว่าจุดที่เราทำการติดบัวในวันนี้ก็คือขั้นบันได ลักษณะทางขึ้นบันไดลักษณะแบบนี้เขาก็จะทำการเทคอนกรีตเสริมเหล็ก ดังนั้นจึงทำให้ผนังบางจุดมีลักษณะแข็ง ถ้าเราใช้ปืนลมมาช่วยยิงนะครับ ก็อาจจะทำให้ลูกปืนงอหรือว่าพับได้ แล้วก็จะทำให้เกิดการเสียหายแก่บัว ถ้าเราจะทำการเปลี่ยนใหม่หรือว่างัดแงะออกมาก็อาจจะทำได้ยากนะครับ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องใช้เฉพาะกาวพลังตะปูกับกาวร้อน2อย่างนะครับสำหรับช่างผู้ดำเนินการของเราก็คือช่างเชื่อมผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำงานในด้านนี้มาอย่างยาวนานเลยก็ว่าได้ การติดตั้งบัวในวันนี้ก่อนอื่นเราก็จะต้องทำความสะอาดพื้นผิวบริเวณที่เราจะทำการติดบัวว่าบริเวณนั้นมีเศษดินเศษทรายหรือเปล่าการตัดบัวนะครับเราก็จะต้องทำการตัดบัวให้ได้ตามขนาดตามที่เราจะทำการติดในวันนี้การตัดเราก็อาจจะใช้เลื่อยวงเดียนในการตัดแต่ถ้าใครไม่มีเราก็อาจจะใช้เลื่อยมือในการเลื่อยในการตัดก็ได้การตัด 45 องศาตัวนี้เราก็อาจจะใช้ฉากเหล็กในการวัดในการตัดสำหรับการติดบัวเราก็จะใช้กาวพลังตะปูกับกาวร้อน2อย่างในการติดในวันนี้นะครับ เราก็จะต้องทากาวพลังตะปูลงไปที่บัวการทากาวตัวนี้เราก็ จะทาเป็นลักษณะของเส้นปะหรือว่าเราจะทาขนานกันบนล่างก็ได้ เมื่อเราทำการทากาวพลังตะปูเสร็จการติดบัวนะครับเราก็จะกดเข้าไปที่ผนังครั้งหนึ่งก่อน หลังจากนั้นเราก็จะดึงออกมาเพื่อต้องการให้กาวเขาเซ็ตตัวหลังจากนั้นเราถึงจะกดเข้าไปครั้งที่สองให้กาวเขาเซ็ตตัวอีกครั้งแล้วเขาก็จะเกิดการยึดแน่น หลังจากนั้นเราก็จะใช้กาวร้อนตามโดยการหยอดเป็นระยะหรือว่าตามจุดรอยต่อระหว่าง 45 องศานะครับตัวนี้ก็ใช้กาวร้อนในการหยอดในการยึด คือข้อดีกับข้อเสียกาวร้อนกับกาวพลังตะปูนะครับกาวร้อนเวลาแห้งแล้วก็แน่นแต่ข้อเสียของเขาคือแห้งเร็วส่วนสำหรับกาวพลังตะปูเวลาแห้งก็แน่นแต่ข้อเสียของเขาคือแห้งช้าดังนั้นเราจำเป็นจะต้องใช้2อย่างตัวนี้ควบคู่กันนะครับ เมื่อเราทำการติดบัวขั้นบันไดชั้น1เสร็จจนมาถึงชานบันไดที่จะขึ้นชั้น2นะครับ ตัวนี้ทางขึ้นบันไดชั้น2เราก็ทำการติดบัวลักษณะตัวนี้เป็นลูกตั้งเราก็จะนำลูกนอนมาทำการประกบ ถ้าชิ้นงานประกบแล้วแผลไม่ลงตัวเราก็จะทำการแต่งโดยการใช้กบในการเหลานะครับเมื่อแต่งเหลาเสร็จลงตัวทีนี้การติดเราก็จะใช้กาวพลังตะปูทาไปที่บัวเป็นลักษณะเส้นปะบนกับล่างนะครับ เมื่อเราทำการทากาวเสร็จ เราก็จะทำการติดบัวลูกตั้งก่อนนะครับตัวนี้เป็นลักษณะทางลูกตั้ง แล้วก็ตามด้วยลูกนอนหลังจากนั้นเราก็จะใช้กาวร้อนในการหยอด ในลักษณะของมุม 45 องศาตัวนี้จะต้องเท่ากันอยู่ในระดับแนวเดียวกันบางทีผนังนะครับ บางทีอาจจะฉาบไม่ได้เวลาติดบัวด้านหนึ่งก็อาจจะจมเข้าไปหรือว่าอีกด้านหนึ่งก็จะนูนออกมาดังนั้นเราจะต้องดูลักษณะแนวเดียวกันคล้ายๆกับการติดกระเบื้องนะครับ เมื่อเราทำการติดบัวเสร็จ เราจะต้องมีการเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งโดยการยิงกาวหรือว่ายิงซิลิโคนปิดรอยต่อระหว่างบัวกับผนังด้านบนและด้านล่าง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรอยต่อ 45 องศาจะต้องมีการเก็บนะครับ เก็บรายละเอียดโดยการใช้กาวหรือว่าซิลิโคนในการยิง แต่เราก็จะไปพบกันในตอนต่อไปกับเทคนิคการยิงกาวหรือว่ายิงซิลิโคนนะครับ ถ้าจะถามว่าการติดบัวขั้นบันไดตัวนี้มีประโยชน์อะไรบ้างหนึ่งละครับเพิ่มความสวยงามให้กับบ้านของเรานะครับ สามารถที่จะแต่งเติมบรรยากาศให้กับบ้านของเราสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับว่าทางขึ้นบันไดตัวนี้เราก็จะเดินขึ้นเดินลงบ่อยๆ เท้าของเราก็อาจจะไปถูกผนัง ก็อาจจะทำให้สีเลอะสีเปื้อนนะครับ แต่ถ้าเราติดบัวขั้นบันไดตัวนี้ก็จะแก้ปัญหาตัวนี้ได้นะครับสำหรับงานติดคิ้วบัวบันไดชิ้นสุดท้ายตัวนี้จะต้องให้มาลงตัวหรือว่าจบอยู่ที่บัวผนังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัวพื้นบัวผนัง บัววงกบประตูตัวนี้จะต้องเป็นลักษณะอยู่แนวเดียวกัน งานถึงจะได้ออกมาสวย งานถึงจะได้ออกมาดูดีนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณช่างเชื่อมที่ให้ข้อมูลและเทคนิคดีๆนะครับ วันนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ